ไปตามมาเพิ่มจ้า ตอนนี้ก็เลยมี 4 เฉดสีด้วยกันนะคะ มาดูปาดแรกดี เธอ งานผิวสวยมาก เห็นปะ
ทดสอบวันนี้คือดุเดือดมาก คือเปียกอะเธอเห็นสภาพผมใช่ปะ
เป็นในส่วนของการคุมความมันที่ก็ หลังจากที่แน็กได้ทำโพลนะคะ เปิดโหวตลงไปใน IG ของแน็กนะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากดูรีวิวตัวไหนมากกว่ากันระหว่างรองพื้น L'Oreal กับรองพื้น Cute Press ซึ่งผลโหวตก็คือสูสีมาก เรียกได้ว่าแทบจะ 50-50 เลยด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งแน็กก็ได้ทำการรีวิวรองพื้น L'Oreal ไปแล้วเรียบร้อยนะ ทีนี้แน่นอนว่ามันก็ต้องถึงคิวของรองพื้น Cute Press นะคะทุกคน แต่ว่าสารภาพก่อนนะว่าแน็กเคยลองแล้วนะคะ ซึ่งอันนั้นมันก็จะเป็นคลิปสั้นอยู่ในแอป Lemon 8 นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังได้ลองแค่ 3 เฉดสีนะคะ แต่ทีเนี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าสี Y80 ที่เราใช้ในวันนั้นเนี่ยมันใช้ได้ก็จริง แต่ว่ามันก็จะมีความผ่องอะไรเงี้ย ซึ่งแน็กรู้สึกว่าเฮ้ยเราเล็งเห็นอีกสีหนึ่งที่เฮ้ยมันน่าจะเข้ากับผิวมากกว่าไหม ก็คือสี N70 ไปตามมาเพิ่มจ้า ตอนนี้ก็เลยมี 4 เฉดสีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองให้ดูกันแบบละเอียดละเอียดเลย เพราะว่าคลิปสั้นมันก็จะมีแบบว่าความกระชับเนาะ อะไรตัดได้ก็ต้องตัดอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้ก็คือจัดเต็มจ้ะ เดี๋ยวอย่างแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแพ็กเกจก่อนเลยนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ฝาส้มนะ จะมีเบอร์บอกด้านบนตรงนี้ชัดเจนนะคะอ่ะสิ่งที่เพื่อนๆน่าจะอยากรู้มากที่สุดเลยนะ นั่นก็คือยังไง เฉดสีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มสวอตไล่เรียงตามตัวเลขเลยละกัน อันนี้จะเป็น N70 นะคะ เนื้อเขาจะมีความเหลวๆประมาณนึงนะ อันนี้ Y80 ค่ะ ซึ่งแอบสงสัยว่าทำไมตัวเลขมากกว่า แต่ว่าสีมันสว่างกว่า อันนี้ P90 โอ้เสียง และสีสุดท้าย N90 อ่ะเถิบๆมาตรงนี้นิดนึง ปาดชิดไปหน่อย นี่ โอ้ <laughs> คือตอนนี้สารพัดเสียงเลย เพราะว่าเราถ่ายนอกบ้านนะ เพราะว่าช่วงนี้แสงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันแสงมันเข้าไม่ถึงในห้องแน็กนะก็เลยต้องมาถ่ายข้างนอก ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมเสียงบรรยากาศได้จริงๆทุกคน ตอนนี้มีเสียงวีวอ มีเสียงนก <laughs> มีเสียงรถ คือ สารพัดเสียงเลยอะ แคปได้เลยนะคะ สี N70 Y80 P90 แล้วก็ N90 ค่ะ ซึ่งในคลิปสั้นเนี่ยก็ได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าตัวรองพื้นของเขาเวลาที่เซ็ตตัวไปแล้วเนี่ย มันจะ drop ลงมาอีกนิดหนึ่งนะ ส่วนความเข้มของรองพื้นตัวนี้ เป็นรองพื้นเนื้อบางเบาที่ไม่หนักผิวนะคะ พิเศษด้วยเทคโนโลยี Trio Oil Guard ที่แบบว่าช่วยคุมความมันได้ยาวนาน 36 ชั่วโมง คนเรามันจะแต่งหน้าเกิน 24 ชั่วโมงเลยเหรอคุณแม่ คือนอนแต่งหน้าหรือว่ายังไง เอาเป็นว่าก็เดี๋ยว test ตามปกติของเราแล้วกันเนาะ แล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะ มอบผิวสวยไร้คราบหน้าไม่ drop ตลอดทั้งวันนะจ๊ะอ๋อแล้วก็มีค่า SPF ด้วยนะ 50 PA 4 บวกนะคะ ก็ถือว่ากันแดดสูงนะ มาจ้ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลงสีใหม่ที่ดิฉันได้ตำมาเพิ่ม N70 บีบมาประมาณนี้ ใช้แปรงนะคะใช้แปรงมาดูปาดแรกดี นี่ อ่ะ โอ้แล้วแปรงเลิศนะวันนั้นแน็กใช้แปรงเนี่ยกับรองพื้น L'Oreal รู้สึกว่ามันไม่ใช่แต่พอมาใช้กับรองพื้นอันนี้คือแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะเฮ้ยฉันว่าสีนี้แหละเธอถ้ามันไม่ drop ไปกว่านี้แบบเยอะนะ คือ drop ลงมาได้หน่อยและแน่นอนหลังจากนั้น นี่ค่ะ ฟองน้ำกดกดกดเพื่อความเนียน คือมันเป็นรองพื้นที่อันเนี้ยงานผิวสวยแล้วก็เนื้อดีมากเลยนะจากที่แบบเคยลองมา เนี่ยมันแนบผิวอ่ะ เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมพอแบบตอนแรกที่ปาดไปใช่ปะเห็นไหมสีเขามันมีความแบบเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนฝั่งนี้นี่มีสิวอะไรมาเพิ่มขึ้นมาใหม่เธอ ขอเดี๋ยวขอระบนคืออะไรคือจะพูดว่าบ่นแล้วก็ระบายไม่ว่าหน้าคุณจะดีมาแค่ไหนแต่ว่าถ้า ใกล้จะเป็นเมนเอ้ยกล้องมันแบบโฟกัสปะนี่ กำลังจะเป็นเมนภายใน1วันอันนี้คือแน็กใช้เป็นแอปนี่นะคะอ่านว่า Flo ป่ะ FLO แอป Flow เหรอหรือเป็นแอปที่ดีมากสำหรับผู้หญิงนะคะคือแน็กจะใช้ในการบันทึกประจำ เดือนของแต่ละเดือนว่าเราจะเป็นช่วงไหนอะไรยังไงจะได้เตรียมตัวถูก อ่ะกลับมากันที่งานผิวของเรานี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ โปะไป การปกปิดดีนะเธอได้ยินเสียงนกไหมไม่แน่ใจว่าเสียงนกมันเข้ากล้องแบบไปเยอะหรือเปล่าคือถ้าเป็นคลิปสั้นปกติของแน็กอะการที่มันมีเสียงนกเสียงอะไรเราไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะว่าคลิปมันแค่1นาทีกว่าๆหรือบางทีก็ไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนดูอะอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกน่ารำคาญขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นคลิปยาวแล้วมีเสียงนกตลอดเวลา หวังว่ามันจะแบบไม่ได้ยินชัดมากในกล้องนะคะทุกคนตรงนี้รอยสิวใช่ไหมก็บิวเพิ่มเอานะคะถ้ารู้สึกว่า อยากได้การปกปิดเพิ่มตรงไหนมีรอยสิวก็ แทบเพิ่มไปแล้วเดี๋ยวรอให้เขาแห้งนะคะเซตตัวอีกนิดนึงส่วนใต้ตาขอนิดนึงนะคะสี Y80 ปึ้ง กดครับ ลงงานผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะคะ เธอ งานผิวสวยมากเห็นปะแล้วมันก็ยังคงแบบเล่นแสงอยู่นะคะจับดูไม่รู้สึกหนักนะแต่ก็ยังเป็น feel แบบว่ามันก็ยังมีความรู้สึกถึงรองพื้นฉะนั้นคนที่หน้ามันเนี่ยก็เซตแป้งเหมือนเดิมนะคะ ไปเปลี่ยนร่างมานะคะทุกคนก็คือก่อนอันนี้เราแต่งตัวให้มันดูแบบเข้ากับผลิตภัณฑ์ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคือมีนัดนะคะไปคอนเสิร์ตกับเพื่อนนะก็เลยมีความแบบลุคมันก็ต้องเท่ๆหน่อยซึ่งวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นการ test ที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าแน็กได้มีการแบบใช้ setting spray ช่วยด้วยเพราะว่าไปคอนเสิร์ตคือแบบมันอยู่นานอะเนาะ ขอแฉว่านี่คือคนที่นัดบอกว่าแต่งตัวแบบชาวร็อก
มาทะเลค่ะมาทะเล อัปเดตผิวหน้ากันสักนิดนึงนะคะ งานเลิกแล้ว ตอนนี้ผ่านมาแล้ว7 ชั่วโมง หน้ายังอยู่ หน้ายังอยู่นะคะ ทดสอบวันนี้คือดุเดือดมาก คือเปียกอะเธอเห็นสภาพผมใช่ปะ แบบละอองน้ำเอ่ยใดนะคะยังไม่หลุดนะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่แน็กบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้เราใช้ setting spray ช่วยด้วย เพราะว่าวันนี้มันจัดหนักจัดเต็มจริงๆ นะ แต่ว่าโดยภาพรวมเธอ ดีอะ คือติดผิวดีมาก มาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเพิ่งสังเกตเห็นว่า จริงๆแล้วตรงนี้มันหลุดนะทุกคนเนี่ยเห็นปะ เออเนี่ย เพราะว่ามันเป็นรอยขาแว่นพอดีแน็กใส่แว่นมันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยถอดเข้าถอดออกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็หลุดนี่เห็นไหม เพราะว่าหมวกแก๊ปไง ตรงขอบหมวกแก๊ปเราใส่มันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยถอดเข้าถอดออก มันน่าจะไปติดอยู่กับหมวกของเราแล้วเรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าวันนี้ก็หนักหน่วงอยู่นะคะ คือเปียกแหละนะ เอาเป็นว่าได้เท่านี้ ไม่แย่เธอไม่แย่
ฮัลโหล มากันกับวันอื่นนะคะ เพราะว่าคืนนั้นอ่อมมาก <laughs> ไม่มี energy แล้ว อ่ะก็มาสรุปกันเลยแล้วกันนะคะ กับรองพื้น Cute Press รุ่นฝาส้มนะ อย่างแรกแพ็กเกจนะคะ ก็เป็นขวดพลาสติกนะคะ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับการพกพาอยู่ เพราะว่าอย่างน้อยไม่ตกแตกแน่นอนนะ แล้วก็น้ำหนักไม่หนักนะคะ ขนาดกลางๆนะ ส่วนตัวใช้งานเนี้ยก็คือจะเป็นแบบบีบเอาเนาะ อาจจะไม่ค่อย test เราเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ไม่ยากนะคะ ต่อมาเป็นในส่วนของงานผิว งานผิวสวยเนียนปกปิดได้นะคะนะคิดว่าประมาณแบบ medium ขึ้นไปเลยนะคะ ผิวการปกปิดได้นะ แล้วก็เป็นงานผิวที่ก็ยังดูออกว่าแต่งหน้ามา แต่ก็ไม่ได้เป็นแบบมันดูโบกดูหนานะคะ กลางๆกำลังดีนะ แล้วก็ในส่วนของเฉดสีส่วนตัวนะคะ N70 คิดว่ามันแบบเข้ากับผิวมากกว่า แต่ Y80 ก็ใช้ได้ อันนี้คือ N70 อันนี้คือ Y80 นะคะ ถ้าวันไหนเราอยากได้ feel หน้าผ่องนะก็จะเป็น Y80 แต่ว่าถ้าอยากได้แบบใกล้เคียงกับผิวก็จะเป็น N70 นะอันนี้จะเห็นได้เลยว่ามันจะติดเหลืองกว่าหน่อย อันนี้จะมีความติดส้มมากกว่านะคะ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบโทนประมาณไหนนะ แล้วก็แน็กชอบตรงที่เฉดสีเขาอะมีแบบเข้มไปกว่านี้อีก 2 เฉด แต่ขอ feedback นิดนึงไปกับทางแบรนด์ว่า อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรองพื้นตัวนี้เลยนะ แต่ว่าจะเป็นตัวรองพื้นรุ่นก่อนหน้านี้ของ Cute Press ที่เป็นฝาสีเขียว ซึ่งอันนั้นนะแน็กอยากลองมากอยากรีวิว แต่ว่าเราดูเฉดสีแล้วดูสวอตแล้วรู้สึกว่าสีที่เข้มที่สุดของเขามันยังแบบ ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ไหม คือออกสีเข้มเพิ่มมาด้วยค่ะ จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้คือโอเค ออกสีมาเข้มสะใจดีมากนะคะ ต่อมาค่ะเป็นในส่วนของการคุมความมันที่ก็ ฉันลืมหยิบกระดาษซับความมันออกมา แล้วตอนนี้มันยังอยู่ไหมอะหรือว่าทิ้งไปแล้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา หาไม่เจอ ทิ้งน่าจะทิ้งไปแล้วนะคะคือมันก็เป็นขยะแหละ ไม่แน็กก็แม่แน็กทิ้งนะ ซึ่งอันนี้คือสาบานเลยนะ สาบานว่าไม่ถึง2แผ่นไม่เต็ม2แผ่นนะคะ คือประมาณ1แผ่นกับอีกครึ่งนึงครึ่งนี้อะไรเงี้ย คือครั้งแรกที่แน็กลองมันประมาณ1แผ่นกับอีกประมาณครึ่งนึงได้นะคะ ส่วนเมื่อคืนนั้นเนี่ยก็จะเป็น1แผ่นกับอีกแบบว่าครึ่งขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่ถึง2ใครสั่งแก๊ป รอแป๊บนึง ฉะนั้นแล้วในส่วนของการคุมความมันนะแน็กก็ให้กลางๆนะคะ แบบว่าไม่ได้ว้าวมากแต่คือไม่แย่เลย แล้วก็ในส่วนของความติดทนเนี่ยอันนี้เรามองว่ามันติดทนได้ดีนะ คือถ้าแบบเทียบกับสิ่งที่เราไปเจอเนี่ยคือนะคือแบบมันก็ต้องมีหลุดบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าโดยแบบ area ที่มันแบบเยอะกว่ามันก็ยังติดหน้าอยู่นะคะ แถมวันแรกที่แน็กลองอ่ะวันนั้นคือเป็นวันที่แบบเราใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปไปออกกำลังกายไปยิมความติดทนนะคะ ถือว่าติดทนได้ดีเลย ไม่หลุดนะ แล้วก็ไม่เป็นคราบค่ะ ฉะนั้นความติดทนนะก็ให้ผ่านนะฉะนั้นสรุปโดยรวมนะคะเนี่ยก็คิดว่าตัวนี้ถือเป็นรองพื้นถูกรีตัวหนึ่งที่น่าสนใจน่าลองเลยนะ เป็นแบรนด์ไทยที่หาซื้อได้ไม่ยากนะคะ ลองไปเล่นเนื้อไปลอง test กันดูได้นะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิวหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เมาท์มอยกันได้ว่าเคยใช้ตัวนี้แล้ว มีผลลัพธ์แบบไหนอะไรอย่างไร หรือว่าจะมา request ให้แน็กลองตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย.